ผมเคยสูบบุหรี่ วันละ2 ซองนะครับเป็นเวลา 20 ปีสูบไปจนกระทั่งเป็นมะเร็งกล่องเสียงต้องผ่าตัดกล่องเสียงทิ้งพูดไม่ได้สื่อสารกับสังคมไม่ได้สื่อสารกับครอบครัวก็ไม่ได้ เป็นความยากลำบากถึงขนาดเคยคิดฆ่าตัวตายนะครับแต่แล้วก็เปลี่ยนใจไม่ได้ฆ่าตัวตายเพราะว่ายังมีลูกเล็ก4 คนต้องดูแลต้องเลี้ยงดู ก็เลยไม่ได้ฆ่าตัวตาย ตอนที่สูบบุหรี่อยู่ถ้าไม่อยากเป็น วิชาตากรรมไม่อย่างผมก็เลิกบุหรี่นะครับ แต่ว่าถ้าเลิกไม่ได้ ก็มีทางเดียวสักวันก็ลงถูกหามขึ้นเชิงตะกอนนะครับก็เลิกบุหรี่นะครับ
ร่วมดับบุหรี่โดย สสส.